อุ้ยอันนึงเนี่ยมันแลกก็ตั้งอันนี้เลยเหรอ ตัวใหญ่มากเลยลูกอุ้ยขี่ได้แล้วค่ะ ตัวนี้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  <laughs> น่ารักอ่ะ ดูน้องสิ ใส่หมวกกะโหลกด้วย เก่งมาก ได้มูมูมิวมาด้วย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนี่ค่ะทุกคน เย้ ก็สำหรับในวันนี้ เราก็กลับกันมากับ Minecraft ตะลุยเซิร์ฟเวอร์กันอีกแล้วนี่ค่ะทุกคนซึ่งในวันนี้ เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Pixelmon Scarlet นั่นเองค่ะทุกคน โอเคก็เป็นเซิร์ฟแนว Pixelmon อย่างแน่นอนนะคะ ตามชื่อของเขาเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้บุ๋มพามาดูกันว่าเซิร์ฟนี้มีอะไรดีบ้าง ซึ่งเซิร์ฟนี้นะคะก็เป็นตัว Pixelmon เวอร์ชัน1.16.5 แล้วด้วยนะคะ โอเค อย่างแรกเลยนะคะทุกคน สิ่งที่บุ๋มอยากจะนำเสนอก่อนก็คืออะไรที่มันอยู่ใกล้นะคะ อย่างเช่นตรงนี้เลย โปรโมชั่นประจำเดือนนี้นะคะทุกคนว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีโปรโมชั่น 150 บาทนะคะเราก็จะได้เดี๋ยวบุ๋มจะเปิดให้ดูนะคะว่าจะได้เป็นอะไรบ้าง ซึ่งในโปรโมชั่น 90 บาทนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยพวก EXP Candy นะคะ Quick Ball แล้วก็เป็นกุญแจ Paradox Form Key ใช่ไหมโอเค อุ้ยอันนี้คือทั้งหมด 90 บาทอ๋อโอเค ต่อไปก็จะเป็นโปรโมชั่น 150 บาทนะคะทุกคนก็บุ๋มกดชิปแล้วก็เปิด ปึ๊บ อ่ะ ข้างในนะคะก็จะมีขวานแบบนี้เลยนะคะทุกคน เราต้องกด Ctrl P เพื่อใส่ปึ๊บ นี่ไง บุ๋มก็เอามาใส่ มันใส่ตรงไหนตรงนี้อ่ะโอ้โอเค นี่ แล้วเวลาเราถือนะคะ มันก็จะออกมาเป็นขวานหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ มันก็คือจะเป็นแฟชั่นชิ้นหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคน อ่ะโอเค ก็ได้เป็นกุญแจมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็พวก EXP Candy มากมาย โอเค บุ๋มเก็บเข้ามาในตัวเลยป๊าบป๊าบต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูโปรโมชั่น 300 บาทค่ะทุกคนไป นี่ได้เป็นปีกมานะคะซึ่งก็จะเป็นแฟชั่น เดี๋ยวเราเก็บมาเลย ก็จะมีของตามนี้คือยิ่งราคาเยอะแน่นอนค่ะทุกคน ของมันก็จะได้เยอะนะคะ ใครที่เป็นสายเติมผมบอกเลยว่า เติมกันแบบสนุกสนานแน่นอนอะ่ะ ต่อไปนะคะ เป็นราคา 500 บาทค่ะทุกคน นี่ได้เป็น เหมือนเป็น skin นะคะ แล้วก็ของตามนี้ก็คือได้เยอะกว่าเมื่อกี้ไปอีก โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดให้หมดก่อน ต่อไปเป็น 1,000 บาทนะคะ กดเปิดไปเลย นี่ 1,000 บาทก็จะได้ตามนี้เลยค่ะทุกคน คือ Quick Ball ตอนนี้บุ๋มได้มาจนล้นตัวแล้วอะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองใส่วิธีใส่แฟชั่นนะคะ Ctrl P แล้วเราก็ลากไปใส่กันเลย อันนี้ใส่ตรงนี้ แล้วก็อีกอันนึง น่าจะเป็นแฟชั่นเอาไว้ใส่ที่ตัว และตอนนี้บุ๋มก็ได้เปลี่ยนหน้าตาเป็นที่เรียบร้อยใส่ skin ใส่แฟชั่นโคตรเท่นะคะ และหน้าตาของเราก็จะกลายเป็นเหมือนคุณคนนี้นะคะที่บุ๋มก็มีขวานเหมือนเขาด้วย โอ้โห นี่มันร่างก๊อปปี้บอดี้ <laughs> เหมือนกันเป๊ะอ่ะดีนะคะก็จะเป็นโปรโมชั่นประจำเดือนนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปเริ่มดูส่วนอื่นกันเลยดีกว่านะคะ ส่วนแรกนะคะทุกคนก็จะเป็น quest ค่ะทุกคนซึ่งแน่นอนต้องเป็น quest โปเกมอนเริ่มต้นนะคะ เราก็สามารถคลิกขวา แล้วเราก็ พูดคุยกับเขาไปค่ะทุกคนไป complete นี่พอเรากด complete เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้เป็นขนมปังมานะคะ ซึ่งก็เอาไว้กินนั่นแหละเนาะ <laughs> ใช่ มันก็ไม่ได้มีอะไรนอกจากเอาไว้กินนะคะ และนอกจากนั้นเรายังจะได้เป็น trainer card นะคะ บุ๋มคิดว่าเราจะต้องทำ quest อันนี้ก่อนเพื่อที่เราจะได้เลือกโปเกมอนเริ่มต้นนะคะทุกคนอ่ะโดยอันนี้เนี่ยเขาให้เราเนี่ยเอาไปให้ดรโอ๊กนะคะ เพื่อรับโปเกมอนเริ่มต้นนั่นเอง โดยที่ตอนนี้บุ๋มก็ต้องตามหาดรโอ๊กดรโอ๊กอยู่ที่ไหน เดี๋ยวขอหาสักครู่นะคะทุกคนไปหากันเลย บุ๋มเดาว่าน่าจะอยู่ในแบบแลบแน่อะไรอย่างเงี้ย บุ๋มว่าอยู่ในนี้แน่เลย ห้องแลบของศาสตราจารย์นี่เลยนะคะ นี่เลยดรโอ๊กบุ๋มก็จะเอาอันนี้ให้เขาแล้วเราก็กด complete ไปค่ะ นี่ไหนดูซิได้อะไรมา ได้เป็นหมวกเทรนเนอร์มาแน่นอนนะคะทุกคน วิธีใส่ก็ Ctrl P เหมือนเดิมนะคะ จะใส่เลยก็ได้หรือว่าเอาเก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะได้เป็น crystal quest มานะคะ แล้วบุ๋มก็จะได้เป็น Scarlet Card ซึ่งแล้วเราก็จะสามารถเลือกโปเกมอนเริ่มต้นได้ค่ะทุกคน มาขอเลือกเลยแล้วกัน เอาเป็นอะไรดีนะ รอบนี้บุ๋มขอเป็นธาตุน้ำแล้วกันนะคะไหนดูสักตัว โอ้ตัวนี้ก็น่ารัก กดดูก่อนก็ได้ค่ะทุกคน <laughs> คือบางคนเขาก็จะแบบไม่เน้นหน้าตาเน้นแบบตัวดีๆไงส่วนบุ๋มเน้นหน้าตาไว้ก่อนค่ะ ตัวไหนน่ารักแล้วก็ตัวนั้น การเลือกน่ารักดีเนาะทุกคนเนาะ ตัวไหนดีนะ ชอบตัวสีฟ้ามันมักวิตัวนี้ดีกว่า มังกรน้อย โอเค นี่ค่ะ quest ของเราก็จะสำเร็จไปอีกหนึ่ง quest แล้วนะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นโปเกมอนเริ่มต้นมา นี่เลยน้อง ไดโนเสาร์น้อยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูระบบส่วนอื่นกันบ้างดีกว่า เมื่อกี้บุ๋มก็วิ่งเลยมา <laughs> นะคะ ทุกคน ขอกลับหน้า spawn ไปก่อนอะโอเค พอเราทำ quest เสร็จนะคะ ที่ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมต่อไปฝั่งซ้ายนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพวกเป็นจุดวาร์ปต่างๆภายในเซิร์ฟเวอร์นะคะ ทุกคนเราก็สามารถกดคลิก แล้วก็จะมีวาร์ปไป สุ่มจุดเกิดในโลกโปเกมอน สุ่มจุดเกิดในโลกสร้างบ้านนะคะเดี๋ยวเราเลือกอีกก็ได้ก็จะมี world อันนี้เป็นแบบเดี๋ยวเราจะไป utility นะคะ ไป shop ก็ได้ training นะคะ มียิมด้วย ต่อไปตรงนี้นะคะก็จะมี Raid Token Trader นะคะ เป็นที่สำหรับแลกรางวัลจากการตี raid นั่นเองนะคะ เราก็สามารถคลิกเพื่อดูได้นะคะ ว่าต้องใช้เท่าไหร่ในการแลกนะคะอู้นี่คืออะไรอ่ะโอ้โห โคตรเท่ทุกคนดูเป็นแฟชั่นที่แบบสวยงามมากนะคะเฮ้ยนี่ก็สวยนี่ก็สวยเป็นแบบ Red Effect นะคะทุกคนโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบตรวจสอบ status โปเกมอนนะคะตอนนี้บุ๋มรู้สึกว่าบุ๋มทำตรงสือใหญ่เกินไปปะเนี่ยแป๊บนึงนะขอลองปรับลงก่อนนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น status ของโปเกมอนเรานะคะซึ่งบุ๋มก็มีทั้งหมด3ตัวซึ่งด้านในนี้นะคะก็จะโชว์ status ของโปเกมอนเราบุ๋มขออนุญาตโชว์สักตัวหนึ่งตัวนี้แล้วกันคลิกซ้ายปึ๊บ กดโชว์ไปเลยอ่ะพอบุ๋มกดไปเมื่อกี้เห็นไหมคะมันจะขึ้นในช่องแชทแล้วเราก็สามารถกดดูที่ชื่อของมันได้นะคะว่า status มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งก็เอาไว้แบบโชว์เพื่อนแบบบางคนอาจจะแบบอยากแลกตัวนี้กับเพื่อนนะคะเพื่อนแบบอยากเห็น status แล้วก็สามารถกดโชว์ให้เพื่อนดูได้นะคะโอเคแล้วต่อไปก็จะเป็น Relic Gold ค่ะซึ่งก็จะเป็นที่สำหรับแลก Relic Gold ที่แบบ กับโปเกมอนหายากนะคะทุกคนอ่ะนี่แล้วก็เอา Relic Gold มาแลกเป็นอันนี้นะคะแล้วก็ มาแลกเป็นGaming House Chest Form อ่ะโอเคต่อไปค่ะทุกคนฝั่งนี้หมดหรือยังบุ๋มขอวิ่งขึ้นไปดูตรงนี้เลยดีกว่าอ่ะเราจะเจอกับ Global Trade System นะคะก็จะเป็นที่สำหรับซื้อขายทั้งโปเกมอนแล้วก็ไอเทมต่างๆนะคะอารมณ์เหมือนกับตลาดโลกไหม บุ๋มว่ามันน่าจะใช่นะเห็นไหมเราสามารถเอาของที่เรามีนะคะมาขายได้เช่นบางชิ้นแบบพวกแฟชั่นที่เราไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยจะขายก็มาขายในนี้ได้นะคะน่าจะมีแค่หน้าเดียวเนาะโอ้มีนี่ด้วยมีปีกนะคะราคาอยู่ที่ 100,000 นะคะมี Ultra Ball ขายด้วยนะคะอ่ะไปค่ะ ต่อไปนะคะบุ๋มอยากรู้ว่าฝั่งขวามือมีอะไรนะคะตรงนี้จะมีระบบรางวัลสะสมโปเกมอนเพื่อแลกรับของรางวัลมากมายนะคะหรือว่าทับ deck ได้ไหนดูซิ ว้าวตอนนี้โปเกมอน deck ของบุ๋มมันมีแค่ 0.30% เองค่ะทุกคนซึ่งจริงๆเราก็สามารถกดดูได้ใช่ไหม ปึ๊บอ่ะตรงนี้กดเข้าไปนะคะมันก็จะมีของรางวัลนะคะสิ่งที่ต้องการสะสมโปเกมอนให้ครบ 10% ของโปเกเด็กจะได้เป็นฉายามานะคะแล้วก็2,500 โปเกคอย 16 Ultra Ball 8 Rare Candy นะคะแล้วก็1 Random โปเกมอนนี่ก็ยิ่งสะสมได้เยอะนะคะของรางวัลมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งตัวนี้อยู่มากสุดก็คือ 100% นะคะแล้วก็จะได้เป็นฉายาโปเกมอน master ค่ะทุกคน นั่นจะเกินปุยมุ้ยแล้วแบบยังเพิ่มความสามารถทับ PC อีกนะคะว้าวก็นั่นแหละจับโปเกมอนเพื่อที่เราเนี่ยจะได้แบบของรางวัลพวกนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะต่อไปนะคะตรงนี้เป็นแลบของศาสตราจารย์ที่บุ๋มมาแลก quest เมื่อสักครู่ยังไม่ได้ดูหมดเลยนะคะว่ามีอะไรมีตรงนี้ค่ะเป็น quest trader นะคะสำหรับแลกเปลี่ยนไอเทม quest นะคะนี่เลยแล้วก็สามารถนำคริสตัล quest นะคะมาแลกเป็นพวก EXP Candy ได้นะคะซึ่งมันก็จะมีแบบอ๋อมันมีแบบ XL มี L มี M อย่างนี้เหรอและนอกจากแลกพวกนี้ยังแลกเป็นพวกบอลได้ด้วยนะคะอุ้ยอันนึงเนี่ยมันแลกก็ตั้งอันนี้เลยเหรอ แลกมาเลย Ultra Ball เลยนะบุ๋มมีแต่แบบบอลแบบปกติอะค่ะทุกคนแล้วก็มีปีกแฟชั่นต่างๆสามารถแลกได้นะคะ นี่ก็จะเป็นตู้โชว์โปเกมอนสุดน่ารักนะคะทุกคนอ่ะฝั่งนี้นะคะทุกคนมีนักกายภาพโปเกมอนเดี๋ยวดูสิ โอ้มีฟิล์มนะคะเอาฟิล์มมาแลกเป็น รูปเหรอ มูมา photo Delibird photo ส่วนมากก็จะเป็น quest นะคะทุกคนเราสามารถแบบมาทำได้มันจะมีเนื้อเรื่องแล้วก็มี quest มากมายให้เราทำพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลมานั่นเองค่ะซึ่งในบุ๋มขอยังไม่ทำนะคะพาทุกคนดูทั้งหมดก่อนข้างหน้าเรานะคะก็จะเป็นโปเกมาร์ทนะคะนั่นก็คือร้านค้าโปเกมาร์ทนั่นเองนะคะ คนนี้เขาจะเป็นพนักงานตำแหน่งจัดขายเป็นคนขายนั่นเองค่ะทุกคนคลิกเข้ามา เราก็สามารถซื้อได้นะคะใช่ไหม ซื้อไปสัก10เห็นไหม <laughs> วิธีการซื้อแน่นอนมัน easy อยู่แล้วค่ะทุกคน มี breeding ด้วยเหรอ breeding เป็นพวกแบบนี้ก็มีนะคะของพวกนี้ นอกจากนั้นโปเกบอลก็มีนะคะสามารถซื้อไปใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ยังมีใน Regen Item นะคะมีทุกอย่างเลยจริงๆรวมแบบทุกอย่าง Healing Item ก็มีนะคะพวกยาแบบเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็จะมี EXP Item ด้วยนะคะนอกจากนั้นนะคะทุกคนก็จะมี Protect นะคะที่เราสามารถมาซื้อได้ตั้งแต่ขนาด 10 คูณ 10 ไปจนถึงขนาด 30 คูณ 30 กันเลยทีเดียวซึ่ง Protect ที่เราได้มาเริ่มต้นเนี่ยก็จะมี 10 คูณ 10 มันเองนะคะแล้วก็จะมีพวกอาหารก็มีที่ขายของด้วยนะคะใครทำฟาร์มขายก็มาขายของได้พวกกองฟางพวกข้าวนะคะหรือว่าเราจะขายพวกเพชรพวกแบบแร่ต่างๆนะคะทุกคนขนมาขายได้เลยซึ่งส่วนตัวบุ๋มมองว่าทำเป็นฟางนะคะแล้วก็มาทำเป็นกองฟางรวมไปทีเดียวเลยราคามันก็ดูเยอะขึ้นมาหน่อยนะคะทุกคนซึ่งจริงๆมันก็เท่าๆกันกับอันนี้รวมกัน9อันนั่นแหละทุกคนซึ่งอันนี้มันรู้สึกว่าแบบราคามันสูงไงและ4 บาทเลยนะโอเคต่อบุ๋มขอเรียกโปเกมอนเริ่มต้นของบุ๋มออกมาแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะเอา EXP Candy พวกนี้นะคะยัดน้องเข้าไปเห็นไหมมันได้จริงด้วยทุกคน อันเนี้ยเอาไว้ทำให้โปเกมอนเรามันแบบว่า <laughs> แข็งแกร่งโอ้โหบุ๋มยัดไปทีเดียวนี่บุ๋มกดแบบไอ้นี่เลย ยังไม่เสร็จอีกโอเค เลือกเป็น อันนี้แล้วกันไปโอ้โอเคอัพรัวๆค่ะทุกคนอัพรัวๆแบบนี้อีโวเลยไหมนี่ <laughs> อีโวเลยจริงด้วยโอเค ไหนดูซิยังไม่ทันได้เด็กเลยโตซะแล้วโอเคอีโวเป็นที่เรียบร้อยนะคะนี่เลย เฮ้ยโตขึ้นมานิดนึงแล้วไหนดูซิมุมขออนุญาตยัดเพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะคะให้มันอีโวอีกสักนิดนึง อีโวอีกรอบ2ค่ะมาดูกันว่า <laughs> รอบนี้จะตัวใหญ่ขึ้นแค่ไหนคือแบบเกิดมาปุ๊บนี่คือแบบไม่ต้องรอโตเลยแป๊บเดียวอีโวเอาเลยค่ะทุกคน ไหนดูซิ ว้าว ตัวใหญ่มากเลยลูกหนูเวลเท่าไหร่แล้วเวล40เลยเหรออุ้ยขี่ได้แล้วค่ะ นี่เลย <laughs> อุ้ยแต่ว่าโตแล้วไม่น่ารักเหมือนตอนเด็กเลยนะลูกนะ หนูออกแนวน่ากลัวนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวบุ๋มขอเอาตัวอื่นออกมาโชว์หน่อยนี่ตัวนี้นะคะแอดมินให้บุ๋มมานะคะปราบขี่ได้ไหมเนี่ยอุ้ยขี่ได้บินได้ด้วยโอเค very good นี่ โอ้โห คือเรายิ่งไม่รู้โอเคค่ะทุกคนเราไปกันต่อนะคะหลังจากที่เมื่อสักครู่เราได้ไป ตรงนี้มานะคะแล้วก็ตรงนี้ต่อไป บุ๋มจะพาทุกคนมาที่ตรงนี้กันก่อนนะคะนี่เลยเป็นหน้าตาแบบนี้ที่ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็น Crate Shop นะคะทุกคนเป็นร้านกล่องสุ่มนั่นเองค่ะซึ่งเราจะพลาดเป็นไปไม่ได้นะคะก็จะมีกล่องสุ่มมากมายก่ายกองนี่ค่ะทุกคนเริ่มจากนี่เลยกล่องสุ่มโปเกมอนฟอร์มพิเศษตรงนี้นะคะของข้างในก็จะมีเป็นโปเกมอนเด็กนะคะทุกคนตามนี้ซึ่งไม่มีหน้าตาให้ดูอะบุ๋มเองก็ไม่รู้ว่าแต่ละตัวหน้าตาเป็นยังไงโอเคต่อไปก็จะเป็น Scarlet Gen 9นะคะนี่เลยอันนี้ก็จะมีพวกโปเกมอน Gen 9นะคะแล้วก็จะมี Paradox Form นี่ก็จะเป็นที่สุ่มอีกที่หนึ่งแล้วยังไม่หมดนะคะทุกคนยังมีกล่องสุ่มโปเกมอนธรรมดานะคะนอกจากนั้นก็จะมีพวก Shiny Legendary Shiny Legendary นะคะแล้วก็ Hidden Ability อะไรประมาณนั้นด้วยนะคะทุกคนนี่มีหลายตัวมากนะคะทุกคนไม่ต้องห่วงกันเลยซึ่งตอนนี้ถามว่าบุ๋มมีอะไรให้ไอ้นี่ได้บ้างบุ๋มก็จะมีพวกเดี๋ยวขอลองเป็น Paradox Key ก่อนเลยนี่ได้มาจากโปรโมชั่นนะคะ โอ้โห เปิดแบบอย่างเท่ได้อะไรมานี้ไม่สิบุ๋มได้ตัวนี้มาทุกคนได้น้องเขียวมาว้าวดวงดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้นะคะเปิดสักตัวสิ ออกมาจาก Ultra Ball สินะรอบนี้บุ๋มได้เป็นตัวนี้นะคะ นี่เลยโอ้โห โคตรเท่โคตรโหดอ่ะอีกสักตัวแล้วกันนี่ค่ะทุกคนแต่ละตัวบอกเลยไม่ธรรมดานี่ อุ้ยตัวนี้ใหญ่จริงทุกคนตัวนี้ใหญ่จริงต้องเอาไปโชว์ข้างนอกตัวใหญ่แบบนี้มันน่าสนใจนี่ ว้าวบุ๋มก็มีโปเกมอนตัวนี้ด้วยนะคะทุกคนนะอ่ะอีกสักหน่อย เดี๋ยวเปิดไปให้หมดเลยนะคะที่มีในมือตอนนี้มัน send ไปที่ PC นะคะทุกคนบุ๋มให้มันส่งไปที่เครื่อง PC เพราะว่า ตัวบุ๋มมันเต็มนะคะ โอเคตอนนี้เปิดหมดแล้วนะคะต่อไป บุ๋มจะไปเปิด Shiny Legendary นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ ต่อไปก็จะมี Paradox บุ๋มเปิดไปแล้วเนาะมี Scarlet Gen 9นะคะแล้วก็ Baby โอเคไปลองเปิด Baby ดูเลย โอเคจากนั้นนะคะเราก็ยังเหลือ Scarlet Gen 9นะคะมา เปิดไปอันนี้เปิดสัก4ตัวก็พอ โอเค เปิดเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เราไปดูกันดีกว่าว่าบุ๋มเปิดได้ตัวอะไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวเราไปที่แดงๆนี้น่าจะเป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์หรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปดูกัน อ้าวใช่จริงด้วยข้างในนี่คือโปเกมอนเซ็นเตอร์นะคะ ไหนดูซิ ขอดูเครื่อง PC ก่อนเลยว่ามีตัวอะไรบ้าง ปึ๊บ นี่ <laughs> โอ้โห ตัวใหญ่ข้างบนนี้บุ๋มน่าจะได้มาจากกล่องพาราดอกนะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่เปิดใน Shiny Legendary มานะคะ อุ้ยตัวนี้น่าสนใจเนาะ บุ๋มเอามาแทน <laughs> เอามาแทนไว้ก่อน ตัวไหนมันดูหน้าแบบเอามาโชว์ ตัวนี้ได้ซ้ำมา2ตัวทุกคน โอ้โห แล้วก็จะมีพวก baby นะคะที่เปิดมาได้ ประมาณนี้ ไหนดูซิ ขออนุญาตโชว์เลยนะคะว่าได้อะไรมา นี่ เริ่มจากน้องขาวนะคะ ต่อไป น้องเขียว ว้าว โคตรเท่ทุกคนดู โอเค ต่อไปนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้บุ๋มมีอยู่แล้วนี่นะ ตัวนี้ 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 <laughs> น่ารักอ่ะ ดูน้องสิ ใส่หมวกกะโหลกด้วย ต่อไปน้องสีฟ้าตัวนี้ค่ะ นี่ โคตรตัวใหญ่ เป็นเต่าตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ก็เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวสีม่วง อุ้ย ตัวนี้น่ารัก น่าขี่นะคะทุกคนดูสิ ว้าว โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวที่บุ๋มได้มาเมื่อสักครู่ ซึ่งข้างในนี้นะคะ ก็จะมีนี่ไง ลืมเลย เรากดเพื่อทำ quest ให้มันเสร็จดีกว่า อ่ะ กด complete ไป อุ้ยได้เป็นอันนี้มาอีกแล้วนะคะ เป็น Crystal Quest นะคะ เอาไปแลกของรางวัลได้ โอเค แล้วนอกจากนั้นก็จะมีคุณพยาบาลจอยนะคะ ที่จะแบบดูแลรักษาโปเกมอนให้เรา ซึ่งจริงๆโปเกมอนบุ๋มยังไม่เจ็บตัวหรอก แต่ว่า มารักษาไว้ก่อน แล้วก็จะมีที่ move นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร move reliner นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องแบบแลกเปลี่ยนโปเกมอนอะไรต่างๆนะคะ ก็จะอยู่กันในนี้เลยนะคะสำหรับโปเกมอนเซ็นเตอร์นั่นเองเนาะ โอเค บุ๋มรู้สึกว่าฝั่งนี้น่าจะหมดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวขอไปที่ spawn นะคะ แล้วเราลองหันหลังกลับ เพราะว่าข้างหลังยังมีอีกนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะคือ Elo Rating System นะคะ จะมีระบบเกี่ยวกับการ battle จัดอันดับผู้เล่นที่เก่งที่สุด เมื่อจบซีซั่นผู้เล่นจะรับรางวัลตามลำดับคะแนนนั่นเองค่ะ ทับ Rating ป้าบ พอเราทับ Rating ปุ๊บข้างในเนี่ยก็จะมีจับคู่แข่งขันนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ต้องใช้โปเกมอนที่มันไม่ถูกแบนด้วยนะ ตัวที่บุ๋มมีในตัวเนี่ยตอนนี้มันเป็นโปเกมอนที่แบบไม่ได้ใช้ในการลงแข่งนั่นเองนะคะทุกคน ต่อไปฝั่งนี้ล่ะคะมีอะไร ตรงนี้จะมีโปเกบิลเดอร์นะคะ ที่ไว้สำหรับปรับแต่งโปเกมอนได้ตามต้องการนะคะ อย่างเช่น IVS EVS นะคะ หรือว่าปรับNature ปรับไซส์ต่างๆนะคะทุกคน วิธีใช้เนี่ยแล้วก็สามารถทับโปเกบิลเดอร์นะคะ หรือว่าทับโทเค็นนั่นเอง คลิกที่ตัวเขาไม่ได้นะ โอเค โปเกบิลเดอร์ นี่นะคะ พอเข้ามาข้างในเราก็เลือกเลยว่าเราจะเอาตัวไหนไปปรับแต่งนะคะ เช่นบุ๋มจะปรับแต่งด้วยตัวนี้นะคะทุกคน ก็มาดูมีแบบปรับแต่งพวกเลเวลนะคะ Shiny อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ใช้ 10 โทเค็นบุ๋มมีโทเค็นไหมเนี่ยวันละเชียร์งั้นลองทับโทเค็นก่อนนะคะทุกคนยังไม่ได้ลองทับโทเค็นเลย โอเค ตอนนี้เหมือนบุ๋มจะไม่มีโทเค็นนะคะ ก็เลยไม่สามารถใช้คำสั่งนี้ได้ โอเค ต่อไปนะคะทุกคนก็จะมี General Challenger นะคะ ไม่สามารถให้ใช้โปเกมอนในตำนานได้ สามารถ battle กับหัวหน้า leader เพื่อชิงตำแหน่ง leader เป็นของตัวเองได้ด้วย ว้าว แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน โอเค และตรงนี้นะคะก็จะมี Legendary Challenger นะคะ ให้ใช้โปเกมอนในตำนานได้ battle กับหัวหน้า leader ได้นะคะ เพื่อเอาตำแหน่ง leader มาเป็นของตัวเองนั่นเองอะซึ่งข้างหน้าเรามันก็คือสนามประลองนั่นเองนะคะทุกคน ตรงนี้จะมีเป็นแชมเปี้ยนภูมิภาคนะคะ คลิกขวาเพื่อพูดคุยโอเค ก็คือจะไว้สำหรับอธิบายนะคะ ว่าตรงนี้ไว้ทำอะไร ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับจัดแข่งนะคะทุกคนภายในเซิร์ฟ ซึ่งจะมีทุกๆเสาร์อาทิตย์ และในอาทิตย์แรกของเดือนจะเป็นการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด คือการแข่งขันชิงแชมเปี้ยนของเซิร์ฟเวอร์ ว้าว ก็คือตรงนี้สินะไว้แข่งกันนะ และตรงนี้ล่ะมีอะไรคะ คลิกขวาเพื่อพูดคุย อ๋อ มันมีชั้น 3 ชั้น 4 อีกหรือนี่ อ๋อ โอเค ซึ่งแน่นอนข้างบนผมคิดว่าน่าจะเป็นที่แบบ battle นั่นแหละ <laughs> โอเค กลับลงไปชั้น 1 กันดีกว่าอะ มีประมาณนี้นะคะสำหรับ arena ในส่วนนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ top rank นะคะของเซิร์ฟเวอร์นี้ เรตติ้งเขาอยู่ที่ 1,000 กว่าเลยนะ 1,071 อันดับ 2 1,038 แล้วก็ตามมาด้วยอันดับที่ 3 1,017 นะคะทุกคน ว้าว โอ้โห มันจะมีแบบ win rate บอกด้วยนะว่าแบบชนะมากี่ครั้ง อัตราการชนะเท่าไหร่เนี่ยทุกคน มีแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลยในเซิร์ฟนี้ และบุ๋มยังไม่ได้มาตรงนี้นี่นะ เดี๋ยวขอมาแวะดูสักหน่อยนะคะ โอเค ก็จะมี quest เหมือนเดิมค่ะให้เราทำ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นอาคารประลองโปเกมอนหรือว่า Battle Tower นั่นเองนะคะอ่ะ ตรงนี้มี shop ขอเปิดดูหน่อยละกัน มี Mega Stone อ่ะใช้เงินใช่ไหมคะ 400 BP ซื้อ บุ๋มตังพอป่ะวะทุกคน บุ๋มขอลองดูหน่อย โอเค point ไม่พอซื้อไม่ได้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นการจัดอันดับนะคะทุกคนมา ให้ดูซิ นี่ไง Battle Point บุ๋มมี0แต้มบุ๋มไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆด้วย อยากเริ่ม Battle นะ แต่เปลี่ยนโปเกมอนได้ไหม <laughs> ไม่แน่ใจเลยว่าตัวที่เรามีมันจะเก่งหรือเปล่าอะ มาราดิออน โอเค เอาเป็นตัวนี้ มาริออนนะคะ โอเคไปค่ะทุกคน ขอลองตีไปเลย เฮ้ย ตัวที่ อุ้ย ได้อยู่เนี่ยค่ะ มันเวล50 เราก็ อุ้ย โอเค ตัวตีรอบ2ก็คือตุยไปเรียบร้อย เฮ้ย โอเคค่ะทุกคน ประมาณนี้สำหรับการมาแบบว่า Battle Tower นะคะ ยังเหลือตรงนี้นะคะทุกคนที่เรายังไม่ได้ไปตะลุยทัวร์กัน น่าจะเป็นพวก quest ซะส่วนใหญ่ปะจริงด้วย นี่ก็เป็น quest นะคะ สามารถมารับ เป็นพวกแบบ quest เนื้อเรื่องอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคน โอ้ ตรงนี้มี Training Court นะคะ เอาไว้สำหรับฝึกฝนโปเกมอนด้วยอ่ะฮะ พอวิ่งเข้ามาแล้วยังไงต่อ เหมือนจะต้องขึ้นไปชั้นบนหรือเปล่า โอเค ขึ้นมาแล้ว โอเค นี่คือชั้นบนสุด ให้ดูสิ นี่ก็จับตีไปเลยสิคะ บอกกันเลยแป๊บเดียว โปเกมอนบุ๋มนี่คือเวลก็100อยู่แล้วนะ เอาตัวนี้มายังไงก็ชนะนะคะสำหรับเวล20 โอเค เป็นการมันแบบเพิ่มเลเวลให้กับโปเกมอนของเราทำนองนั้นนะคะ บุ๋มควรเอาโปเกมอนเริ่มต้นของบุ๋มมาตีทุกคน นี่นี่ก็เป็นที่ heal ทั่วๆไปนะคะ ก็สามารถมาเลือกฟาร์มได้นะคะทุกคน เมื่อกี้เวล20 โอเค ชั้นนี้จะเป็นชั้นเวล20 สินะ โอเคเดี๋ยวบุ๋มขอลองใช้คำสั่ง warp ดูสักหน่อยนะคะว่าเราจะไปที่ไหนกันดี เดี๋ยวลองไปที่ นี่ไง Player Challenger นี่ค่ะทุกคน Player Challenger ข้างในเป็นแบบนี้เลย จับคู่แข่งขันนะคะทุกคน ตอนนี้บุ๋มต้องรอก่อน ไม่รู้ว่าจะมีคนมาตีด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วก็ข้างในแน่นอนเป็นที่ฮีลโปเกมอนนะคะทุกคน ตอนนี้น่าจะไม่มีใครมาแข่งกับเรานะคะ ทุกคนเท่าที่บุ๋มดูนะ skill อ่ะไหนไปดูตรงที่ skill กันบ้างดีกว่า เหมือนจะยังขาดอยู่นะคะนี่เลย พอมาถึงปุ๊บตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบ skill ที่ต้องเก็บค่าประสบการณ์เพื่อปลดล็อก ability นะคะ เพื่อความสามารถพิเศษของเรานี่เองลองทับ skill ดูนะคะ อันนี้บุ๋มก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ บุ๋มทำไมใช้ skill ไม่ได้เนี่ย อันนี้ไปเลย เราเดินทางไปแบบง่ายๆเลย นี่ ซึ่งโลกนี้นะคะ บุ๋มคิดว่าน่าจะเพิ่งนะ เหมือนมี protect ใช่ไหมเมื่อกี้จริงด้วย ก็แสดงว่าเป็นโลกสร้างบ้านนะคะ ในจุดๆนี้ โชว์เข้าไปลูก โอ้โห บุ๋มยังตีเขาไม่เข้าจริงๆนะเนี่ย เก่งมาก ได้มูมูมิวมาด้วย <laughs> นี่มีอีกหลายตัวเลยทุกคนมาตีเล่นก็ได้นะคะเนี่ยโอ้ถ้าบุ๋มตีบุ๋มก็มันจะตายเลยไง ได้แล้ว โปเกมอนมาไปค่ะ กลับหน้า spawn ได้สบายใจ <laughs> เอามาโชว์ได้แล้วว่าบุ๋มมีแบบโปเกมอนจับเอง ไหน นี่น่ารักไหม โอเคค่ะทุกคนสำหรับในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะสำหรับภายในเซิร์ฟ Pixelmon Scarlet นั่นเองนะคะ ถ้าหากใครสนใจ อยากจะแวะมาลองเล่นดูนะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดตัวเกมนะคะ ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปบุ๋มเลยนะ ก็ไปสมัครให้เรียบร้อย แล้วก็โหลดตัว launcher มา จากนั้นก็ทำการล็อกอิน ก็จะสามารถเข้าเล่นในเซิร์ฟนี้ได้แล้วนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้บุ๋มก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายเย้